โรงแรมทั่วโลกกำลังย่ำแย่ แต่ของไทย ยังเอาตัวรอดได้ เครื่องหมายคำถาม คือตั้งแต่ออฟนำเสนอข่าวมาเนี่ย ก็มีแต่ข่าวว่าโรงแรมของในประเทศไทยที่ไร้นักท่องเที่ยวในช่วงโควิดเนี่ย คือเขาก็ปิดกันไปเท่าไหร่เท่าไหร่แล้วไอ้ที่เปิดอยู่ก็ขาดทุนไปเรื่อยๆ เพราะว่าคนเข้าพักก็ มีแบบไม่ถึงเกณฑ์ใช่ไหม คือเขามีค่าใช้จ่ายทุกเดือน แต่ว่ารายได้ต่ำกว่ารายจ่ายอะไรประมาณนั้นน่ะ ใช่ไหม แต่ก็ยังงงอยู่ว่าพังขนาดนี้ แต่ก็ยังเรียกร้องกันแบบเบาๆ ได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย คือเราถึกมากงั้นหรือ แต่อัพเดาได้เลย อ่า อันนี้สำหรับโรงแรมหรูนะ เพราะว่าของเราเนี่ยคือทางคนจัดการเขาฉลาดมาก ในแง่ที่ว่าเขาเอ่อสามารถบีบให้คนที่จะเข้าประเทศเนี่ยจ่ายแทนทางคนจัดการได้ คือประมาณว่าไปเอาเงินจากคนอื่นมาให้แทนได้อะไรอย่างเงี้ย ก็คือการเรียกร้องให้ชดเชยพักหนี้ หรือว่า โคเพเมนต์ กับทางให้คือร่วมจ่ายเงินเดือนให้พนักงานกันสักคนละครึ่งอะไรเงี้ย คือเรามีคนละครึ่งเรื่องอื่นนะ แต่คนละครึ่งเรื่องนี้เรายังไม่เริ่มสักทีอะไรอย่างงี้ใช่ไหม <laughs> ที่ร่วมจ่ายเงินเดือนเนี่ยนะ ก็คือช้ามากยังไม่ทันได้เริ่มเลย ครับ เอาเป็นว่าเราเราฉลาดละกัน เอาที่เราให้คนอื่นจ่ายแทนได้อะไรเงี้ยนะ แต่คนอื่นประเทศอื่นเขาไม่ได้ฉลาดแบบเราไง อันนี้ออฟเดามั่วของออฟเล่นๆนะ แล้วในข่าวนี้คือเราจะพูดถึงสถานการณ์โลกนะ ว่าโรงแรมของประเทศอื่นเนี่ยเขาเป็นยังไงหลังจากที่เราพูดโรงแรมในประเทศตัวเองมาเยอะ ว่าจะเจ๊งไม่เจ๊งแหละ แต่สุดท้ายก็ของเราเด่นด้านความอดทนละมั้ง ก็คืออดทนกันได้ สีทนได้ตลอดเวลา ต่อให้ปิดอีกสักห้าปี ก็คงยังทนได้อยู่หรือเปล่า คือไม่น่าเชื่อว่าจะอึดได้ขนาดนี้ ก็คือบ่นเก่ง แต่ว่าไม่มี power ในการเรียกร้องอะไรได้นะครับ ก็เข้าใจ เราก็รู้นิสัยพื้นฐานของเราอยู่ เพราะว่าตัวเองก็เป็น อันนี้คือไม่เชิงข่าวแต่ว่าเป็นคอลัมน์นะครับ ที่คนเขียนเนี่ยก็รู้สึกจะเป็นคนที่มีชื่อเสียงอยู่เหมือนกันนะ คุณคุ้นชื่อแต่จำไม่ได้ละ แต่จำได้แต่ว่ามีชื่อเสียงอยู่ เอ่อ ทีนี้สถานการณ์โควิดที่ อ๋อ เดี๋ยวข่าวนี้ลงไว้ใต้วิดีโอนะครับ ค่อนข้างยาว สถานการณ์โควิดที่ลากยาวจากปี หกสาม ส่งผลสะเทือนถึงธุรกิจโรงแรมทั่วโลก ผลกระทบจากภาคการท่องเที่ยวที่ผู้คนไม่สามารถเดินทางไปมาได้เช่นเดิม กิจการแห่ปิดกันระนาว แม้บางส่วนจะพยายามประคับประคอง สถานการณ์บางส่วนต้องตัดสินใจปลดพนักงานออกแล้วของไทยเป็นอย่างไรบ้าง คือเริ่มต้นด้วยของไทยก่อนนะ เสร็จแล้วก็ค่อยไปของประเทศอื่นๆในโลก แหล่งท่องเที่ยวทั่วโลกประสบปัญหาหนักหนาสาหัสไปตามๆกันเพราะโควิด สิบเก้า เนื่องจากคนไม่สามารถเดินทางไปมาได้เช่นแต่ก่อน แล้วเราจะทำอย่างไรให้รอดได้ ท่องเที่ยวตลอดปี หกสาม เงียบเหงามากโดยเฉพาะในประเทศไทยและประเทศที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญของโลกสถานการณ์ดูย่ำแย่ไปหมดทั้งนี้เพราะผู้คนไม่สามารถท่องเที่ยวต่างประเทศเยี่ยงแต่ก่อนการเดินทางอบรมสัมมนาข้ามชาติก็แทบจะทำไม่ได้จนกระทั่งกัปตันนักบินแอร์โฮสเตส ยังมีอันตกงานเป็นจำนวนมาก คือได้ข่าวว่าการบินไทยปลดกัปตันเครื่องบินเนี่ยไปเยอะมากอะจำนวนคนจำไม่ได้ละคือเป็นก่อนหน้านี้กัปตันนักบินเนี่ยเป็นอาชีพที่ ไม่น่าจะมีการตกงานได้เลยนะ เออแต่ตอนนี้โดนปลดไปเยอะมากแล้วการบินไทยนี่กลายเป็นนินทาการบินไทยไปแล้วยังจะมีข่าวซื้อเครื่องบินในปีหกแปดอีกถึงจะอีกตั้งสี่ปีก็ตามเนี่ยนะโอ้โหนี่ขนาดล้มละลายไปแล้วนะก็เลยโยงว่าโอ้โหประเทศไทยนี่ ถึกมากเลยนะ ถึกเพราะอะไรก็ไม่รู้นะอยู่ประเทศตัวเองยังไม่รู้เลยถึกเพราะอะไร สมาคมโรงแรมไทยบอกว่าสมาชิกของโรงแรมเนี่ยปิดไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือโรงแรมในเครือนะแต่สมาชิกสมาคมมีเพียงเก้าร้อยสามสิบโรงแรมเท่านั้น ก็แสดงว่าส่วนใหญ่เป็นโรงแรมหรูหรือเปล่าโรงแรมในไทยมีทั้งหมด ห้าหมื่นสี่พันสองร้อย แห่ง แต่เป็นสมาชิกของเจ้านี้แค่เก้าร้อยกว่าแห่งแต่ว่าสมาชิกปิดไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากเก้าร้อยก็คือเจ็ดร้อยกว่าแห่งเลย ในจำนวนสมาชิกทั้งหมดโดยส่วนมากไม่ได้เป็นสมาชิกของสมาคมและเชื่อว่าเป็นจำนวนมากที่ปิดกิจการไปในระยะที่เกิดโควิดและหลายแห่งก็อาจจะเปิดเพียงบางส่วนหรือเปิดเพื่อให้สามารถดูแลพนักงานได้ ในระยะหนึ่งเชื่อว่ามีพนักงานโรงแรมเป็นจำนวนมากที่ลงทะเบียนว่า มีงานทำเป็นพนักงานโรงแรมแต่จริงๆแล้วไม่ได้รับค่าจ้าง อันนี้เป็นข้อมูลที่ผมได้รับในฐานะกรรมการองค์กรนายจ้างแห่งประเทศไทย คือสิ่งที่ออฟประเมินผิดไปตั้งแต่แรกคือออฟประเมินความอดทน ของ คนประเทศนี้น้อยเกินไป เอ๊ะหรือมากเกินไปหรือน้อย <laughs> เรียกยังไงดีคือเราคิดว่าพอเขาแบบคือมันผ่านไปนานๆแล้วเขาขาดรายได้ไปนานๆแล้วเขาจะมีการเรียกร้องกันอย่างหนักใช่ไหมปรากฏว่าพูดพูดมานี้รู้สึกจะเรียกร้องกันแค่เบาๆเองนะ แล้วออฟก็เชื่อเลยเดี๋ยวเอ่อทางรัฐบาลเนี่ยเขาช้าใช่ไหมในการช่วยเหลือคนพวกนี้แล้วเดี๋ยวพอเขาถึงช้าแต่ในที่สุดถ้าเกิดช่วยออกมาเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวก็เงียบ คือปกติแล้วเนี่ยทั้งไม่ช่วยเนี่ยก็จะต้องเรียกร้องกันหนักแต่ถ้าความช่วยเหลือที่ช้าเกินเหตุคือถ้าช้านิดหน่อยก็ไม่เป็นไรแต่ช้าเกินเหตุเนี่ยก็ควรจะต้องโดนด้วยเหมือนกันโดนแบบเหมือนกระหน่ำว่าช้าขนาดนี้เสียหายไปเท่าไหร่แล้วรู้ไหมอะไรประมาณนี้โอเคต่อไปเบื่อประเทศไทยแล้วไปดูที่ประเทศอื่นบ้างเอ่ออย่างประเทศบราซิล โดยเฉพาะจังหวัดบาเฮียเอ่อบราซิลนี่คนไทยฟรีวีซ่าเก้าสิบวันเลยนะ เกี่ยวไหม <laughs> ซึ่งมีนครซาวาดอร์เมืองหลวงเก่าตั้งอยู่รวมทั้งนครใหญ่ๆปกติจะมีงานคาร์นิวัลโดยมีการแห่แหนกันทั่วประเทศแต่ปีนี้โควิด สิบเก้า ทำให้บราซิลต้องยกเลิกการจัดงานนี้ไปนักท่องเที่ยวก็หดไปเยอะเงินหมุนเวียน สี่หมื่นห้าพัน ล้านจากงานนี้พร้อมด้วยตำแหน่งงาน สองหมื่นห้าพัน ตำแหน่งก็หายไปด้วย ทั้งๆที่โรงแรมในนครนี้มีการรักษาความปลอดภัยจากโควิดอย่างเข้มงวด แต่สุดท้ายก็โดนสั่งปิดไม่ให้จัดอยู่ดี คือมันมันคล้ายๆกับของเรานั่นแหละ มีมาตรฐาน เอส เอช เอ อะไรเนี่ยนะ คือมีก็ดีแต่ว่ามันรีบมีอะไรตอนนี้ เพราะว่าไม่มีลูกค้าทำอะไรตั้งเยอะตั้งแยะไม่มีลูกค้า ให้ให้ทำทำไมแทนที่จะหาทางให้มีลูกค้าเข้ามาก่อนแล้วค่อยมาทำทีหลัง มันเหมือนในเนี่ย เวลาที่ร้านค้าเขาแบบเขาเรียกอะไรทางทางอำเภอเขาปิดไม่ให้คนเข้ามาในอำเภอเลยอย่างนี้ใช่ไหมร้านค้าก็เลยมาเรียกร้องอำเภอบอกว่าเราจะทำยังไงให้มีลูกค้าเข้ามาหาลูกค้าให้เขาหน่อยหรืออะไรเงี้ยอำเภอก็บอกว่าเอางี้งั้นเดี๋ยวไปปัดกวาดเช็ดถูไปเขาเรียกอะไรนะไปทำความสะอาดร้านไปทาสีไปตกแต่งอะไรใหม่ให้หมดเลยในเมื่อคุณไม่ให้เข้าแล้วคุณจะเอาลูกค้ามาให้เรายังไงใช่ไหมแต่ดันมาบอกว่าให้เราไปปรับปรุงร้านใหม่โอเคงั้นฉันจะปรับปรุงแสดงว่าเดี๋ยวฉันปรับปรุงแล้วเขาจะเปิดให้เข้ามาปรากฏว่าพอปรับปรุงเสร็จอำเภอเงียบอ้าวแล้วให้ทำทำไมวะเราตัดมาที่ทะเลแคริบเบียนนะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวหลักของโลกแห่งหนึ่งโดยเฉพาะมีประเทศเม็กซิโกและประเทศในทะเลแคริบเบียนเราเคยนำเสนอข่าวไปเป็นหมู่เกาะมากมาย Pirates of the Caribbean อ่าชื่อหนังจำได้ไหมนั่นแหละอยู่ทางใต้ของประเทศอเมริกาปรากฏว่าการท่องเที่ยวแถบนี้รายได้น่าจะลดลง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เองเหรอจำนวนนักท่องเที่ยวลดลงเหลือแค่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ยังมีนักท่องเที่ยวมากกว่าที่เข้ามาในไทยสิไม่ต้องเปรียบเทียบเลยครับประเทศไทยไม่มีนักท่องเที่ยวเลยไอ้ที่เข้ามานี่คือคนอื่นนักธุรกิจครอบครัวอื่นๆทั้งสิ้นไม่มีนักแทบจะไม่มีแทบจะไม่มีเหลือแค่หลักร้อยหรือพันต้นๆเท่านั้นเราก็เคยนำเสนอข่าวไปว่าตอนนี้เม็กซิโกเนี่ยเออไม่ใช่ทั้งประเทศนะแต่รีสอร์ทหรูของเขาเนี่ยก็โฆษณาเลยว่าถ้ามาเที่ยวแล้วตรวจโควิดแล้วเป็นบวกคือติดโควิดเนี่ยให้พักฟรีสิบสี่วันใจกล้ามากของเราเข้ามาต้องจ่ายแพงๆไม่มีโปรใดๆทั้งสิ้นของเราหล่อมากเอ๊ะอ๋อหล่อหล่อใช่ใช่เพราะว่านายกเป็นผู้ชายเมืองท่องเที่ยวหลักของเม็กซิโกก็คือแคนคูนเอ่อเคยพูดไปว่าเป็นเมืองที่มีคนอเมริกันมาเที่ยวเยอะมากเรียกได้ว่าเม็กซิโกกับอเมริกาเนี่ยความความสัมพันธ์เหมือนไทยกับจีนอ่ะก็คือไทยนี่ง้อจีนมากใช่ไหมมีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวจีนมาเที่ยวไทยสิบเอ็ดล้านคนแต่มีอเมริกามาเที่ยวเม็กซิโกสิบแปดล้านมากกว่าซะอีกเคยมีคนบอกว่าคนเม็กซิโกนิสัยคล้ายคนไทยแต่พอมาโควิดเรื่องของโควิดปุ๊บคนเม็กซิโกกล้ามากกว่าเยอะเลยเพราะเขาไม่เคยปิดเลยอ่าเมืองแคนคูนเมืองท่องเที่ยวมีมาตรการว่าไม่จำเป็นต้องมีการตรวจโควิด โอ้โหของเรานี่นอกจากตรวจแล้วยังกักหมายถึงภูเก็ตเนี่ยนะแล้วแถมว่ายังต้องรอให้นักท่องเที่ยวฉีดวัคซีนก่อนแล้วก็ต้องรอคนภูเก็ตฉีดวัคซีนก่อนอีกด้วยฉะนั้นกว่าจะเปิดก็ตุลาปีนี้แต่วงเล็บยังวางใจไม่ได้ข้อสองไม่จำเป็นต้องตรวจก่อนบินออกจากเมืองโอ้โหสามการตรวจในเมืองนี้ตรวจได้ที่โรงแรมและส่วนมากจะฟรีโอ้โหนี่อ๊อฟยังเคยคิดว่าตรวจโควิดทำไมไม่ให้ตรวจที่โรงแรมวะไปตรวจที่โรงพยาบาลทำไม คือโรงแรมก็เป็นที่ที่เขาจะต้องมาพักอยู่แล้วก็ควรจะมีการตรวจแล้วก็ไม่จำเป็นต้องเป็นพยาบาล หรือบุคลากรทางการแพทย์เลยก็เทรนพนักงานโรงแรมให้ตรวจคือตรวจแล้วก็ต้องส่งแลบไงไม่ได้ตรวจเสร็จแล้วก็ไปวิเคราะห์กันที่นั่นคือตรวจแล้วก็ต้องสามารถส่งให้แลบไปวิเคราะห์ได้ ตัดมาที่แคนาดาครับน้ำตกไนแองการาเอ่อรู้สึกว่าจะอยู่ตรงพรมแดนระหว่างอเมริกากับแคนาดานะ เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งปรากฏว่าแคนาดาซึ่งเห็นน้ำตกได้สวยงามก็ปิดไปโดยไม่ให้คนออกจากพื้นที่โดยที่ไม่จำเป็นและอยู่ร่วมกันเกินสิบคนก็ไม่ได้ครับแคนาดานี่แหละก็ค่อนข้างจิตตกอยู่พอสมควร แล้วตอนนี้ยังห้ามไม่ให้คนในประเทศออกด้วย หรือถ้าจะออกก็ได้นะแต่ว่ากลับมาจ่ายแพงๆเนี่ยเลียนแบบไทย โรงแรมทั้งหลายจึงปิดไป ผมเคยไปที่นี่มีโรงแรมและแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งที่ตอนนี้ร้างไปเลยส่วนในสหรัฐยังเปิดให้มีการท่องเที่ยวตลอดเออเศรษฐกิจก็ยังเติบโตท่ามกลางโควิด สิบเก้า ที่ตอนนี้กำลังลดลง อย่างมีนัยสำคัญในสหรัฐ คือกลายเป็นว่าจากการที่อเมริกานี่เขาแย่มีแต่คนแขวะอเมริกาใช่ไหมว่าเอออเมริกาเสียชีวิตแล้วก็ติดเชื้อโควิดเยอะที่สุดในโลกตอนนี้อเมริกาสถานการณ์พลิกผันกลายเป็นว่าดีขึ้นเรื่อยๆคือแย่แล้วมันกลายเป็นดีกับโอเคกับไอ้ที่ไม่เคยแย่เลยหรือวงเล็บปกปิดตัวเลขอย่างประเทศเราก็แทบจะสิ้นหวัง แล้วยังมีคนบอกอีกนะว่าเอ่ออเมริกาเนี่ยเขาให้เงินช่วยเหลือแบบคือของเรานี่บ้าเทคโนโลยีมากใช่ไหมอะไรก็ต้องแอปอย่างกับเป็นประเทศไฮเทคโนโลยีแต่ประเทศที่ไฮเทคโนโลยีตัวจริงอย่างอเมริกาเขากลับส่งเช็คให้ส่งเช็คเงินช่วยเหลือประชาชนเพราะว่าล็อกดาวน์เนี่ยนะ ขนาดบางคนไปทำงานอเมริกาหรือเป็น citizen ไม่แน่ใจหรือเป็น resident ก็ไม่รู้อะแล้วตอนนี้หนีกลับมาอยู่ไทยใช่ไหมเขายังส่งเช็คตามมาให้ถึงไทยเลย ที่น้ำตกวิกตอเรียที่ใหญ่ที่สุดในโลกอีกแห่งหนึ่งกั้นระหว่างประเทศแซมเบียและซิมบับเวก็คือแอฟริกานะครับ เอ่อผมเคยไปประเมินโรงแรมแบบเอ้คนที่เขาทำงานเกี่ยวกับประเมินโรงแรมหรือไงทำไมรู้ไปหลายที่จริง เอ่อที่เมืองของ ลิฟวิ่งสโตนของแซมเบียปรากฏว่ามีผู้คนคลาคล่ำประมาณ หนึ่งถึงสอง ล้านคนต่อปีที่ไปเยือนน้ำตกวิกตอเรียซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรม ทางธรรมชาติที่ขึ้นทะเบียนกับยูเนสโก นี่ครับ GoNoGuide เวลาเราสงสัยอะไรเราก็ต้องหานะครับ Victoria Falls แซมเบียนะครับนี่ Google นะ Google เสร็จแล้วก็นี่เลย โอ้โห ใหญ่มหาใหญ่ แหมก็น่าไปอยู่เหมือนกันนะ <laughs> น่าไปไปหมดเลย เอาเป็นว่าตัดมาเลยหลังจากมีโควิด สิบเก้า น้ำตกปิดไปแค่ระยะหนึ่งในครึ่งแรกของปี หกสาม มีนักท่องเที่ยวได้เข้าไปแค่ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนคือเหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้กิจการทั้งหลายแทบจะล้มทั้งยืน ปิดอ้าวแล้วไม่มีอะไรต่อคือปิดไประยะหนึ่งคือหมายความว่าตอนนี้เปิดใช่ไหม ตัดมาที่ใกล้ตัวเรา สิงคโปร์ก็ออกอาการหนักมาก สมาคมผู้จัดการโรงแรมของสิงคโปร์ละมั้งกล่าวว่าวิกฤตโควิดนี้แตกต่างจากวิกฤตอื่น ก่อให้เกิดการขายโรงแรมกันขนาดใหญ่ อ้าว สิงคโปร์ไม่ได้ไปไล่เทคโรงแรมประเทศอื่น แต่ว่าของตัวเองก็ต้องขาย โดยประเด็นสำคัญคือโรงแรมเหล่านี้กู้หนี้ยืมสินมาจากสถาบันการเงิน พอมีวิกฤตปุ๊บก็ไม่มีปัญญาใช้หนี้แล้วกัน ก็คือผมไปสำรวจประเมิน หมายถึงผมหมายถึงคนเขียน เอ่อ โรงแรมมูลค่าต่างๆในกิจการของสิงคโปร์ พบว่านักท่องเที่ยวลดลงอย่างมาก ทำให้โรงแรมถึงขนาดชะตาขาด ต้องทำการยืดหนี้ รีไฟแนนซ์ ทำให้คนอื่น เออ อ๋อ ให้คนอื่นทำแทน ล้มละลาย ยึดทรัพย์ ขายด่วนกันเลยทีเดียว ขนาดสิงคโปร์เขารวยนะ ก็ยังมีปัญหา แล้วบาหลี คู่แข่งของภูเก็ตของเราเป็นอย่างไร อาจกล่าวได้ว่าเละเป็นโจ๊ก อ่ะ ทำไมเขาในนี้ไม่ได้พูดถึง เอ่อ ไอ้ที่เปิดนะ อย่างมาลดีฟ หรือซีเชล หรือฮาวาย เอ่อ บาหลีแหล่งท่องเที่ยว อ๋อ อ๋อ บอกไปแล้ว อาจกล่าวได้ว่าเละ อ๋อ บอกไปแล้วเหมือนกัน <laughs> เอ่อ ผมไปประเมินมูลค่าโรงแรมในเกาะบาหลี และเกาะลอมบอก ซึ่งเป็นเกาะพี่น้องกับบาหลี หรือเป็นหนึ่งในสิบบาหลีใหม่ เพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยว ก็ปรากฏว่าเบาบางมาก เพราะโควิด สิบเก้า ที่อินโดระบาดรุนแรงมาก คือระบาดแรงกับไม่แรงนี้มันเหมือนมันไม่ค่อยต่างกันเลย เพราะของเราไม่แรงก็ภูเก็ตก็เละเหมือนกัน ไอ้นี่แรงก็เละ มันไม่เกี่ยวกับโควิดแล้วอะมันเกี่ยวกับความจิตตกของคนจัดการอะ ในบาหลีมีห้องพัก หนึ่งแสนสี่หมื่นหกพัน ห้อง แต่มีผู้เข้าพักแค่หลักเดียว เช่นบางโรงแรมมี สองร้อย ห้อง แต่มีคนเข้าพักแค่ เก้าถึงสิบ ห้อง เอ่อ ทางสมาคมท่องเที่ยวของบาหลีก็ขอเงินกู้ต่ำจากรัฐบาลเหมือนกัน ให้กับโรงแรมต่างๆ เพื่อว่าโรงแรมเหล่านั้นจะได้ไม่ถูกธนาคารยึดหรือไม่ถูกนายทุนข้ามชาติอย่างเช่นจีน จีนนี่แหละ จีนนี่แหละ คือทำเป็นล้อมรั้วประเทศตัวเองไม่ให้เข้าไม่ให้ออกนะ แล้วก็ส่งคนออกมากว้านซื้อ นี่แหละครับ ชะตากรรมของพวกที่ปิด เห็นไหมล่ะ กลัวโควิดมากเกินไปก็ปิดแล้วก็เป็นยังไงล่ะ ชะตาขาดกันหมดใช่ไหม แต่ว่ามีพวกที่ อ่าเนี่ยพูดจริงๆด้วย มีพวกที่สวนกระแสอย่างเช่นมาลดีฟ ที่รายได้หลักของประเทศมาจากท่องเที่ยว ฉะนั้นเขาจิตตกเขาก็ไม่มีจะกินของจริง อันนี้เอาพูดเอง ปรากฏว่ากลับมีนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น ครับ ความไม่จิตตกไง โดยนักท่องเที่ยวต้องผ่านการตรวจโควิดไม่เกินสี่วัน ปกติเขาจะให้สามวันนะ อันนี้ให้สี่เลย และจัดให้มาท่องเที่ยวตามเกาะต่างๆในมาลดีฟ ในขณะที่อยู่ในโรงแรมก็ไม่ต้องสวมหน้ากากให้ยุ่งยากด้วย ทำให้ไม่ต้องให้ยุ่งยากใจ ทำให้นักท่องเที่ยวเข้ามามากมาย ปรากฏว่านักท่องเที่ยวมาเยี่ยมมาลดีฟมากกว่าเดิม นักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น เพราะว่ามีทั้งคนอังกฤษ รัสเซีย ยูเครน คาซัคสถาน โรมาเนีย เป็นต้น นี่ไทยเราคือสูญเสียโอกาสทองสำหรับฤดูการท่องเที่ยวในช่วงปลายปี หกสาม ถึงต้นปี หกสี่ ไปเสียแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราอึดมาก โรงแรมพร้อมคาสิโนก็กลับไม่มีปัญหาโดยเฉพาะประเทศบอตสวานาอยู่ไหนอะ ซึ่งมีโรงแรมและคาสิโนหลายแห่ง ครับ เออเขาก็ไปประเมินอีกตามเคยนะ เอาเป็นว่ามีผู้ติดเชื้อต่ำมากแล้วกัน ผู้ติดเชื้อบอตสวานา สองหมื่นห้าพัน กว่า เสียชีวิตแค่สองร้อยกว่าก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เกือบทั้งหมดหายแล้ว ยังไงก็ตามกิจการคาสิโนและโรงแรมชั้นดี ของบอตสวานายังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติ และอาจเป็นสถานที่พักผ่อนที่ปลอดภัย คาสิโนนะ โรงแรมที่ เอ่อ คาสิโนที่พ่วงกับโรงแรมเนี่ยนะ พักผ่อนที่ปลอดภัยสำหรับผู้ที่มีฐานะในประเทศนี้ เพราะโรงแรมเหล่านี้โดยเฉพาะในเครือนี้มีมาตรการป้องกันโควิด สิบเก้า เป็นอย่างดี คือเรื่องของเรื่องเนี่ยว่า เออ แล้วไงเหรอ มา มาพูดเรื่องนี้ก็เขาก็อึดกันไง ของเราอ่ะ ประเทศเราอ่ะอึดกัน เออ ไม่มีจะกินก็เรียกร้องกันเบาๆ คือเราต้อง เหมือนแบบจำไว้ในใจว่า คนกล้าในสถานการณ์ที่มันแบบเนี้ย ก็คือเขาก็ได้โกยของเขาไปไง ความต้องการมันมีอยู่เหมือนเดิมแหละ ต่อให้มีโควิดก็ตามเนี่ย ความต้องการท่องเที่ยวก็เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าคนที่กลัวขี้ขลาดที่ปิดไปเนี่ย ก็คือก็เสียไปไง แต่คนที่กล้าสวนกระแสเนี่ยเขาก็ได้ไง เอาเป็นว่าเขาก็เสนอนะ คนเขียนบทความนี้ว่ารัฐเนี่ยควรให้เงินกู้ดอกเบี้ยต่ำแก่โรงแรม และควรให้นักท่องเที่ยวที่ฉีดวัคซีนแล้วเข้าไทยได้ โดยเฉพาะให้อยู่ในโรงแรมเป็นหลัก มีเจ้าหน้าที่สวมชุดรัดกุม รัดกุมนะไม่ใช่รัดติ้ว <laughs> ไปไปรับที่สนามบินและให้เข้าพักที่โรงแรมแยกเฉพาะนักท่องเที่ยวต่างชาติ มีบริการตรวจโควิดเป็นระยะ โดยนักท่องเที่ยวอาจไม่ต้องสวมหน้ากากให้รำคาญใจ กิจการโรงแรมไทยก็มีโอกาสรอด ไม่ถูกจักรวรรดินิยม วงเล็บ จีน คิดเอาพูดเอง กลืนกินไป โควิดนี่มันไม่ได้มีแต่วัคซีนใช่ไหม มันก็ยังมีอุปกรณ์ข้างเคียงต่างๆ ชุดป้องกันหรือว่าอุปกรณ์ตรวจน้ำยาตรวจอะไรต่างๆเนี่ย เราก็ไม่รู้นะว่าอุปกรณ์พวกนี้มาจากไหน คิดว่ามันเป็นโควิดก็มันเป็นเรื่องของ เอ่อเกมการเมืองระหว่างประเทศด้วยหรือเปล่าที่ทำให้มันไม่ยอมจบสักทีอะไรอย่างเงี้ยนะ คือคิดว่าโรคนี้มันเปราะบางเกินไปแล้วอ่ะ แค่มีโรคที่มันแพร่ระบาดง่ายเฉยๆ แต่กลับแก้กันไม่ได้ ถ้าเกิดว่าอนาคตมันมีอะไรที่มันร้ายแรงกว่านี้นี่คือชะตากรรมของโลกจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ แต่นี้เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์กันได้ที่ใต้วิดีโอนะครับ ขอบคุณที่รับฟังนะครับ